หญ้าเต็มปากอยู่ยายคือบ่หญ้าออกก่อนนั่น เออ <laughs> อะไรอะยายเออโห เป็นไงสนุกไหม หืม ม่วนบอ ยายม่วนบอยายฮะ เออ <laughs> ไปอาบน้ำปะ ไปอาบน้ำกันเร็ว ปะไปอาบน้ำก่อนเร็ว ไปอาบน้ำไปกินหญ้ากันเร็วเร็ว อ่ะไม่ไปอีก เอาจะเอาต่อ จะเล่นต่อ ไม่ต้องโยนโคลนมานี่นะยาย ไอ้ยา <laughs> เต็มเต็ม อ่ะเร็วเอาให้เต็มที่เลยยาย เอาปลดปล่อยปลดปล่อย อ้าวเล่นเข้าไป อ่ะเร็วเร็วเร็วฝนมาแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วยาย เฮ้ย สนุกใหญ่เลยค่ะสนุกใหญ่เลยคุณยายของเรา ไม่ต้องอาบให้แม่ควานแม่ควานไม่เอาโคลนนะยาย เต็มที่ อ่ะ ฮือ <laughs> โอ้โห เต็มตัวแม่ควานเลยโอ้โหเอาเข้าไปเอาเข้าไปคุณยายของเราเอา ฮึบ ฮึบ ไม่ยอมไปอาบน้ำเลยนะคะแม่แม่จ๋า พอได้เล่นโคลนแล้วจะพาไปอาบน้ำไม่ยอมไปเลยนะคะ ดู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  อ่ะ เอาเต็มที่ เรียกให้ไปอาบน้ำไม่ยอมไปเลยเอา เอา เอาเต็มที่เอาเข้าไปใหญ่เลยเอา เอา <laughs> เอาเล่นเข้าไปเอาเต็มที่เลยยะเอาเลย เอาเลย จะพาไปอาบน้ำก็ไม่ยอมไปเอา ที่ตรงนี้ของยายบุญหลายนะคะ ช้างเชือกอื่นห้ามมายุ่งนะคะยายบอกว่าห้ามมาแจมตรงนี้นะคะเป็นที่ของยายนะคะ นั่งถ่ายรูปหน่อยยาย <laughs> action หน่อยเร็ว action หน่อย <laughs> action เอา action เซลฟี่หน่อยยายเซลฟี่หน่อยเร็ว เอา เอา อันนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะคะฝนหยุดแล้วก็เลยพายายกลับมาจากตัดหญ้านะคะเอามีตดอีก <laughs> เล่นจนตดแตก <laughs> ค่ะหลังจากกลับมาจากตัดหญ้านะคะก็จะพายายไปอาบน้ำนะคะแต่ว่า ยายไม่ยอมไปนะคะมาเห็นตรงนี้ก็เอาตรงนี้เลยนะคะ ยายบอกว่าก่อนจะอาบน้ำก็ขอสปาโคลนก่อนนะคะ เหนื่อยเหนื่อย อ้าว ตอนนี้กลายเป็นช้างเผือกไปแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ